สำหรับผู้ที่เกิดสองราศีต่อไปนี้นะครับคงต้องระวังนะครับดวงในเรื่องของความรักนะครับเพราะว่าในดวงตอนนี้นะครับอาจจะมีเกณฑ์เขาเรียกว่าความรักเนี่ยจะงอแงนะครับหรือว่าบางทีเหมือนมีประเด็นดราม่าบางอย่างเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมษและราศีกุมครับ และถ้าคุณเคยมีปัญหานะครับในเรื่องของความรักที่มันสะสม คุกรุ่นมานานนะครับที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะ เรียกว่ามีคนใดคนหนึ่ง เรียกว่าหลับหูหลับตานะครับปล่อยให้มันผ่านไปนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่ปล่อยผ่านไม่ไหวนะครับแล้วก็มีเกณฑ์แห่งความขัดแย้งนะครับมีปัญหามีปากเสียงนะครับระวังเรื่องของคำพูดเรื่องการสื่อสารนะครับหลีกเลี่ยงคำพูดที่เชิงแบบประชดประชันกันได้ดีนะครับแต่ต้องบอกกันว่าเหตุการณ์เหล่านี้นะครับส่งผลไม่นานนะครับแล้วมันก็จะเป็นการขัดแย้งหรือเรื่องของการทะเลาะกันเพื่อทำให้เกิดความลงตัวใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ